หมู่บ้านพลีโน่พหลโยธินสายไหม เนื้อที่ สิบแปด ตารางวา ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ดูดีโฮมสวัสดีค่ะ ฝนบ้านสวยพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่โครงการพลีโน่ค่ะ เป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่อีกหนึ่งหลังของเรานะคะ โครงการติดถนนสายไหมเลย มีระบบรักษาความปลอดภัย มีสวนหย่อมสนามเด็กเล่นนะคะสระว่ายน้ำฟิตเนสพร้อม ถนนเมนหลักของโครงการค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวค่อนข้างเยอะมาก หมู่บ้านเงียบสงบนะคะ น่าอยู่มากเลยค่ะ โครงการพลีโน่ของเรานะคะ เป็นบ้านที่รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยค่ะ ตกแต่งให้ใหม่เปลี่ยนเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีปั๊มน้ำแทงน้ำแถมไว้ให้พร้อมเลย ห้องน้ำสุขภัณฑ์เราก็เปลี่ยนให้หมดเลยค่ะ ทำเลของหมู่บ้านพลีโน่นะคะ ยังใกล้กับตลาด เอ ซี สายไหมนะคะ ตลาดวงศกร ตัดไปลำลูกกาได้ หรือไปโรงเรียนลิทยะได้นะคะ แล้วก็ไปสารสาสน์วิเทศสายไหมก็ได้ หรือจะตรงไปทางด้านของคปอ.ก็ได้นะคะ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็ได้ มีรถเมล์วิ่งผ่านหน้าโครงการ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็โครงการเงียบสงบน่าอยู่ เพื่อนบ้านน่ารัก หน้าบ้านของเรากว้างประมาณ ห้าจุดห้า เมตรนะคะ ในหนึ่งซอยเนี่ยมีไม่กี่หลังเอง เรทการผ่อนคร่าวๆก็อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นสามพัน บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุของผู้กู้และดอกเบี้ยณปัจจุบัน ฝนดำเนินการด้านสินเชื่อให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถกู้ร่วมได้สูงสุดถึง สาม ท่าน อายุการผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบ ปีเลย ท่านใดสนใจทาวน์เฮาส์เส้นสายไหมนะคะ โครงการน่าอยู่หมู่บ้านพลีโน่ สายไหม สี่สิบเก้าทับหนึ่ง ฝนฝากบ้านสวยๆหลังนี้ไว้ด้วยค่ะ